สวัสดีครับพี่น้อง กินบักม่วงครับบักม่วงน้ำปลาหวาน ม่วงบักม่วงนี่ละต้นนี่ละต้นนี่ละบักม่วงบักม่วง ม่วงน้ำปลาหวานครับ อืม อืม บังบังบัง อืม จะบ้าฮะ มะม่วงต้นนี่แหละ มันยังสามหมากก็มาฟันเอาให้ เขาทาจะฟวงวะเลยพี่น้อง วันหยุดมันนี่ บ่ได้ไปไส เข้าป่าหากินหมากส้มนี่แหละ อืม ยุคนี้สมัยนี้พี่น้อง เศรษฐกิจแบบนี้ครับแต่ละตนเนาะ พี่น้องมันเฮาแม่น โรคระบาดกระหลายเนาะงัวกระต่ายยังกระต่ายเฮ็ดหยังกะขาดทุนลงหมูก็เป็นโรคกระต่ายพี่น้องเอ้ย ไปลงไก่ไก่กระต่าย ล่าสุดลงกุ้ง อืม ลงกุ้งก็ขาดทุนพี่น้องเอ้ยออกน้ำเต้าปูปลา <laughs> บ่เป็นได้เฮ็ดหยังครับธุรกิจแบบนี้บ่เป็นเฮ็ดหยังช่วงนี้ อืม เศรษฐกิจแบบนี้เหมาะสำหรับการขายตรงพี่น้องขายตรง อืมขายแม่ก็สิเบิดแล้วบ้านเฮียนที่ดิน <laughs> ที่นาขายตรงอย่างเดียวขายก็สิเบิดแล้ว <laughs> ซีเรียสอะไรมากมายครับรัฐบาลหัวคุ้ยพี่น้องเอ้ย กินดีมีแซ่บครับผม ยุคนี้ต่างคนต่างดิ้นเอาตัวรอด ซุ่มโลกสวยอยู่ยากครับเดี๋ยวนี้แอปเบลอยู่ยาก ด้านใดไออดพี่น้องเอ้ย ทำอะไรทำได้ ไม่เปรียบคนอื่น ไม่เบียดเบียนคนอื่นพี่น้องเฮ็ดแมนหลด จับจับ มาดูกัน ทำเดี๋ยวทำยังไง อืม ทำยังไงครับผม